สวัสดีครับผมซีรีส์ไรเดอร์ครับ วันนี้อยู่กับพี่วินนะครับผมเจ้าของรถ BMW สองพันยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
จ้ะ แล้วก็ ทำไมพี่ถึงเลือกคันนี้ครับ
ก็ เราเริ่มขับมอไซค์คันจากคันเล็กๆเนาะซีซีเล็กๆทีเนี้ยพอขับไปสักพักหนึ่งเราก็เริ่มหาพันซีซีแล้วแหละแต่
อ่า ครับ อืม
ตอนนั้นตัวเรื่องมันมีไม่เยอะมี
ครับ
แซด เอ็กซ์ สิบ
แซด เอ็กซ์ สิบ
อาร์ วัน
อาร์ วัน
อืมทีเนี้ยด้วยความที่เราชอบสี่สูบเรียงมากกว่าแล้วก็ ตอนนั้น Z แซด เอ็กซ์ สิบ มันยังเป็นตัวโฉมเดิมเนาะที่
ครับ
หน้าหน้าปัดมันยังเป็นแบบ
แบบเก่าอยู่
แบบเก่าที่ไม่ใช่จอ
ครับ
ที เอฟ ทีเรา
อ่าจอ ที เอฟ ที
เราชอบความทันสมัยไง
อ่า
เราก็เลย
ชอบความล้ำ
เออ หน้าจอ S พันมันแบบค่อนข้างล้ำก็เลยแบบ
อื ม
ตัดสินใจเลือกตัวนี้
ก็เลยเลือกตัวนี้ไปอ่า ใช้มารถมาแล้วสองปีทำไมถึงเลือกแบรนด์นี้เพราะว่าจอล้ำครับผมเสร็จแล้วส่วนมากพี่ฟัง อันนี้การทำออกใช่ไหม แล้วส่วนมากพี่วินใช้รถในเมืองหรือออกทริปถ้าส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ใช้ในเมืองนะขับแบบในเมืองเลย
ใช้ในเมือง อ่า
อ่าแล้วก็นานๆทีออกทริป
นั่นที่ออกทริป
ใช่
เห็นแบบนี้พี่เขาใส่ชุดเต็มแล้วบอกก่อนเดี๋ยวไว้มีรูปส่งให้ดู มีรูป นั่นให้ดูนะครับ
ก็ไม่ประมาณหนึ่งหมื่นหกพันบวกบวก
ไม่ โอ้
ใช่เพิ่งเข้าไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมา ต้น ต้นเดือน
กับ service ใหญ่ด้วยเปลี่ยนจาก
ก็ไม่ไม่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ระดับหนึ่ง service ไม่มี service ปกติ
ปกติ
ครับอืม แล้ว นอกจากตอนเนี้ยมาตัวพันแล้ว ของ บี เอ็ม มีแผนอยากไปตัวไหนต่อไหมครับพี่ มีแบบ
เอาจริงๆนะคือ พอเรามาขับตัวพันแล้วใช่ป่ะ
ครับ
เรากลับมองรถที่เล็กกว่าเช่นแบบ อาร์ เจ็ด แบบเนี้ย ใช่
อ๋อพี่พี่กลับมองไป อาร์ เจ็ดเฮ้ย
ใช่ใช่ มอ
เฮ้ยแปลก
ใช่ใช่
แปลกมากเออ
มอเตอร์โชว์ล่าสุดก็คือไปไปตั้งใจไปดู อาร์ เจ็ด เลย
ดู อาร์ เจ็ด เลยไปลองคล่อมแล้ว
ใช่ ลองคอมลองขี่ด้วย
ประทับใจเป็นไง ลองขี่ด้วย
ไปลองขี่ที่ศูนย์เกษตรนวมินทร์ใช่ไหม
อ่า ครับ
ลองลองลองไปขี่ดูพี่ว่ามันมันเป็นรถสองสูบที่ขับสนุกมาก
แล้วเป็นไงบ้างลองแล้ว เบา สนุกมาก
สนุกมากๆเลย
อืม แต่จอล้ำก็ถึงได้ขับ
ก็จอล้ำแหละแต่มันก็จอเล็ก
จอล้ำนะ จอเล็ก
ใช่แต่มันจอเล็ก
แต่ของพี่มีจอใหญ่แล้วไงพี่เลยไม่ค่อยเดือดร้อนใช่ไหมอ่าแต่ว่าถ้าเกิดได้เรื่องของ
ใช่
performance ในการขับขี่เรื่องของ balance ที่เบาขึ้นเนาะ
อืม
พี่เลยรู้สึกแบบว่า อาร์ เจ็ด จะตอบโจทย์ในแผนต่อไป
ใช่ถ้า
เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับผมถ้าเกิดพี่เขาออก อาร์ เจ็ด เดี๋ยวเราจะได้ถ่าย อาร์ เจ็ด อีกคันหนึ่งด้วยนะครับผมสมมุตินะครับผมสมมุตินะถ้ามันในโอกาสภายภาคหน้าเนาะ อ่า คำถามสุดท้าย
แบบ รถเขาน่าจะเน้น torque ป่ะแบบ
อืมอืมอืม
แรงบิดแรงอะไรพี่รู้สึกว่าพออันนี้สไตล์การขับขี่นะแบบ
อืมอืมอืม
ลองไปบิด อาร์ เจ็ด กับหกห้าศูนย์อะ อาร์ เจ็ด สนุกมาก
อ๋อใช่อืมใช่ครับ
กลายเป็นว่า หกห้าศูนย์ เป็นรถที่แบบแบบบิดเนิบๆแบบ
มันเหมือนกับเรียบๆค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆไปอย่างนี้ไปอืม
เรียบ ใช่ใช่
อาร์ เจ็ด เหมือนอัตราแรงต้นเขาดี torque torque ต้นมันจัด
ใช่ ใช่แล้วแบบ
บิดปุ๊บมันปึ๊บปึ๊บมาแล้ว
แล้วเขาให้ quick shifter ขึ้นมาด้วยนะ up up นะเฉพาะ up
อ่า ให้ up น่าจะให้ up มา
สนุกมากจริงๆ
ก็เลยแบบซัดยาวๆได้
ใช่
ที่ไปลอง อาร์ เจ็ด กี่รอบแล้ว
โอ้เยอะมาก
ใช่ไหม
จนเซลล์แบบไม่ไม่ซื้อสักทีวะ
เซลล์แบบซื้อ
<laughs> ไม่ซื้อสักทีวะ
ไม่ว่ากันล้มกันหม้อน้ำเนี่ยเป็นของสำคัญสำหรับรถสปอร์ตต้องใส่กันอยู่แล้วเนาะแล้วก็ตัวยกล้อหนึ่งสปูลครับผม
ที่เหลือก็เอาเงินไปลงแบบ
ชุดดีกว่าเนาะเออ
ชุด safety ความปลอดภัยของผู้ขี่
safety นะ เดี๋ยวไว้ผม เอารูปขึ้นได้ไหมนะได้เนาะขออนุญาตพี่พี่วินนะครับผมเอารูปขึ้นให้ดูนะว่า เนี่ยพี่เขาแต่งตัวขนาดนี้แบบนี้แบบนี้เลยแบบเรียกว่า full หมวกกันน็อกครบถุงมือนะครับกางเกงกาดรองเท้ากาดมีหมดเลย เรียกว่าหาได้ยากนะครับผมนะตอนนี้ที่ว่าไปข้างนอกส่วนมาก เท่าที่ พี่ วินไปเนี่ย ส่วนมากเขาใส่กันไหมครับผมเรื่องของชุด safety ต่างๆนู่นนี่
ก็มีบ้างนะพี่ว่าแล้วแต่คนด้วยอย่าง ไปออกทริปกับหลายคนก็จะมีบางคนที่เขาใส่แบบ racing suit ไปเลย
โอ้
ก็มี
โอ้มี
ใช่หรือแบบบางคนก็ใส่แบบครึ่งตัวแบบเป็นการ์ดบน
อ๋อท่อนใดท่อนหนึ่งไม่ก็คือไม่บนก็ล่าง
ใช่ ใช่
อ่าครับผม
บางคนก็ไม่ใส่เลยมีมีแค่หมวกกันน็อกกับถุงมืออะไร
ไม่ใส่เลยก็มีเนาะ อืม
แต่พี่ก็ยังแบบ สนับสนุนให้ทุกคนใส่นะแบบรู้สึกไม่ว่าอุบัติเหตุมันจะจะแรงจะเบาพี่ว่าการมี
อ่า
อ่าอุปกรณ์ safety ยังไงมันก็มันก็ดีกว่า
มันรู้สึกปลอดภัยกว่า
ใช่ปลอดภัย
มันรู้สึกแบบมั่นใจเนาะใช่ไหมในการขับขี่ด้วยนะครับผม
ไม่ว่าเราจะขับช้าขับเร็วความเร็วแค่ไม่ไม่เกินร้อยเจ็ดสิบแปดสิบล้มมามันก็เจ็บตัวได้
มันก็เจ็บตัวใช่เพราะนั่นไงมอเตอร์ไซค์เราคอนเซ็ปต์เนื้อหุ้มเหล็กอยู่ดี
ใช่
เราป้องกันได้เท่าที่ทำได้นะครับผม
แต่วันนี้มันไม่ได้ใส่มาใกล้ๆใกล้คอนโด
อ่า ใช่ตอนนี้เรามาใกล้ๆกันนะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ดราม่าเนาะ แต่หมวกดูหมวกดูหมวกพี่เขาไหมเราดูหมวกเขาพี่เขาขออนุญาตนะครับผม
ได้ครับ ครับถุงมือออก
ก็ไม่ได้เอาถุงมือด้วยเขาเห็นนี่นะครับผม ดูนะครับผมว้าย โอ้
โอ้
เป็น X-Lite นะครับผมเป็นของสายสปอร์ตโดยตรงนะครับผมซึ่งอันนี้วางได้นะขออนุญาตนะครับ
ได้ครับได้ครับ
เป็น X-Lite นะครับผม เอ็กซ์ แปดศูนย์สาม อาร์ เอส นะครับผมแล้วมาพร้อมกับถุงมือนะครับผมของ Dainese เรียกว่าครบ ข้อสั้นนะผมเรียกว่าครบครันนะครับผมสำหรับการ ออกทริประยะสั้นๆ หรือมา ใช้ชีวิตประจำวันนะครับผมซึ่งถ้าใช้แบบอย่างของของของจิ๊ดเนี่ย มาเป็นข้อยาวแบบนี้เนี่ย ใส่ทีลำบากลำบนเลยครับผมบอกก่อนแต่ก็คือความปลอดภัย
ปลอดภัย ปลอดภัย
ครับ เรียกว่าสุด สุดเลย เนี่ยประมาณนี้ผมก็หมดคำถามประมาณนี้เลยผมไม่ได้นั่นเยอะ
อ่า
ฝากฝากช่องพี่ได้เลย เป็นที่ฝาก ไอ จี ได้เลย
ก็
ครับผมถ้าไง พี่วินฝากช่องทางการติดตามให้กับ แฟนๆเผื่อเขาอยากติดตาม
ก็มี ไอ จี นะ
มี ไอ จี นะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นให้นะแล้วก็มีช่องยูทูบเบอร์เอ้ยไม่ใช่ช่อง YouTube
ช่อง YouTube
นะครับผมของช่องพี่เขานะครับผมเป็น
ทำ
Moto บี เค เค อ่ะ
ใช่ทำเล่นๆแหละ
อ่า คอนเทนต์ดีนะบอกก่อนนะครับผมยังไงไปฝากไปติดตามพี่วินเขาด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับผม
ครับ ครับผม บ๊ายบายขอบคุณครับสวัสดีครับ